สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อนี่พี่อั๊วมีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้านี่จ้าก้อยสไบนางเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก้อยสไบนาง หรือผ้าขี้ริ้วเรานี่แหละจ้ะผ้าขี้ริ้วขาวขาวขาวๆเนี่ยเนาะ ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อจ้ะเด้อใครเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันช่องเล็กๆช่องนี้เด้อจ้ะเด้อ ผักก็จะมีนี่จากกะหล่ำปีแล้วก็ไอ้นี่ผักตูมแขกเด้อจ้ะเด้อออกเปรี้ยวๆส้มๆนี่ข้าวเหนียวก็เต็มกระติบเหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อมาพ่อแม่พี่น้องพูดหลายเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะมากินกันเลยโอ้โห ดูเบิ้งแน่ วางได้ไหมเนี่ย <laughs> วางไม่ได้กระสือเนาะพ่อแม่พี่น้องมันจะเป็นยากอะไรเนาะนี่ ว้าย กินเลยจ้ะนี่โอ้ยตอนบักใหญ่เด้อ ให้เขาหั่นมาให้พร้อมเลย ดูนะ อื้อหือ มันแถมระวังกับ จุ่มแขก มันชอบแบบเปรี้ยวๆส้มๆแล้วกันเนาะ อืม ช้อนเขียวสามาก็จะ ตักกินด้วยจ้ะ ขออนุญาตเด้อใช้มือพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม อืมแซ่บพ่อแม่พี่น้องข้าวเหนียวคุย อืมเดี๋ยว อืม อืม จัดจัด หอมแล้วก็หั่นโคโลเคเลยเด้อจ้ะเด้อ ชิมพร้อม ตุงแขกมันจะเป็นยอดประมาณนี้เลยจ้ะ ออกเปรี้ยวๆฝาดๆ แต่กินกับลาบกับก้อยมันเข้ากันด้วยจ้ะ อืม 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 ได้รสชาติ หอม ลืมหั่นตอนผู้ใหญ่ คำใหญ่หลาย อิ่มไว ถูกใจเลยพ่อแม่พี่น้อง ดู กะหล่ำก็แพงจ้ะเนี่ย เดี๋ยวนี้อะไรก็แพงหมดเนาะ ครับ ร้อนโพด ภายในบ้านนอก เสียงดัง เสียงดังก็แหละ ฝั่งนึงก็ทำบ้าน <laughs> ก็เลยเออเขาก็นั่นเนาะเราก็เลยเสียงดังฝั่งนึงก็พังบ้าน บ้านเจ้าของก็เปิดเพลงดัง ลูกผัว ก็เลยโอ๊ยถ่ายบนบ้านไปเนาะ บรรยากาศครึมๆเขาเหมือนฝนจะตกดานะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยรอบนบ้านซะ อืม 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 อืม